สบ right. right. ายดีสบายดีนะท yeah. ุกคนโดยสบายดีตอนแรงของวันศุกร์เนาะวันศุกร์มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งเมื่อนกเต้าเอิญกินข้าวกินข้าวเด้อเฮากินข้าวเด้อเลยพี่กินข้าวเด้อแคบแคบเนาะขึ้นกำกันเนาะยามามากินข้าวเด้อกินข้าวเด้อพ่อแม่ ลุงป้าลุงป้านาอานาอาเบิร์ดทุกคนที่เขามาเบิรงคลิปนี้ว่าไหมที่เขามาเบิรงคลิปนี้ที่ที่เขามาเบิร์นคลิปนี้าม,านมากินข้าวนำลูกเด้าเดอเลยมือม้อนี้มื้อนี้มีแก้วผักบัวว่าไหมม,มีมีมมแก้วผักบัว เลยแล้วก็มีนึ่งมกักมีนึ่งมกัมงมกเล่นโดยรักยเลยไปไปแล้วก็มีแกง<ป>แกงป่าใส่มกักเล่นเลยม,เลมาเ,มาเมาบึงลูกๆก,กินข้าวนำกา้านทุกคน Xe bò Đây Đời. đợi, Đời. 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 lấy ạ แม่น้องกี้มากินข้าวน้องเต้าไปห้องน้าอาตามังยมบัตทองเอาเขามาเฮือตามังยมนะกินข้าวก่อนเจ็บท้องกินส้มไหลเจ็บท้องยามกินข้าวหัวทองกินข้าวหน่อยอะไรแซวอะไรนุ่นกี่ไหลนะไหลแว่แ้ว กินห่ต้องกินเป็นเวลาเนะาะเขาจะกินทางว่านะกินมักซุ้มใส่กินขา้าวใส่พร้อมกันมันก็จะเจ็บท้องเนาะสาวนกจะบุญยังให้ลูกๆกินมักซุ้มน่ยเนะาะน้องเต้าไปห้องนำ้ำมามากินข้าวปะเนะ

Hei kia. Ti hapa hawa. Mai. Hei kia. Hei kia. ăn táo tên đúng này nhung Đi lơi, cắt lơi Cắt đi I okay. do ẩu à, khíp chấm chay mà luôn chín khu đều bông chín anh lòi à, măng mấy chấm anh lòi mấy anh lòi xịn nhọn rồi xịn nhọn cổ hát cái tăng 老爷。 em năn đế nọ Mới khi em Chữ thầy bé em đế Cái này chìm chừng thầy em, mấy con nói như là đấy 嗯，对的、mm。Hmm. <laughs> กนินกน้ำเลน่นลน่ะดุอานั่งเลยแน่โดยเดียวแม่นกอ๋อกินเด้อลูกจอมกะถือว่าเก่งเนาะทุกคนสาวนกซ้อนอย่างลูลกก็เ็เฮดน้ำเนาะบอกว่าจะเป็นหามพาเข้าเมียนพาเข้าสาวนกซ้อนรางถ้วยรางบาง่วงลูกจอมก็เป็นแล้วรางถ้วยเนาะแล้วบัตร đôi tao nói nhau bố bên thưa, <laughs> đại con, tàu là <laughs> Để, bước, ha ha ha, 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 Bắt ha, ha, cướp lúc ha, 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 đầy ha, về ha, nhà ha, lúc cả ha, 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 nha, về lại ha, พา,าเข้ามาลูกก็อเอาเอปเข้าค่ะน้องเอาเอปเข้าเอาผ้าเช็ดมือลงมาช่วยไม่่านเลยเด้อบัดเม่นกก็ลูกเนาะนนโดยนินเดีอยันยงกัดเด้เออ้าวเดียวสาวนกก็จะขออนุญาตทุกคนปิดคลิปกันเพียงเท่านี้กอนเนะเาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเฉพาะคลิปนี้สาวนกและลูกจอมใจขอกล่าวคำว่า สบายดี